สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เรานำมาคุยกัน วันนี้เราจะมาลองพิจารณาแนวคิดหนึ่งครับ เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เอ่อไม่ใช่เรื่องการหักดิบ หรือตั้งเป้าหมายแบบโหยิ่งใหญ่จนน่าท้อใจนะครับ แต่เป็นการมองไปที่การเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ จริง ๆ ที่มันส่งผลได้เยอะมากถ้าทำต่อเนื่อง เรากำลังจะคุยกันถึงแนวคิดจากหนังสือที่เอ่อผมว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินนะ Atomic Habits ที่เขาเสนอว่าการสร้างระบบของการพัฒนาที่ดีขึ้นแบบวันละนิดหน่อยๆเนี่ยมันสำคัญกว่าการมุ่งไปที่เป้าหมายปลายทางอย่างเดียว การคุยกันวันนี้ก็เลยเหมือนการมารีวิว แล้วก็วิเคราะห์แก่นสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะกฎ สี่ ข้อที่หนังสือเขานำเสนอ พร้อมกับแลกเปลี่ยนมุมมองประสบการณ์ส่วนตัวด้วย ที่อาจจะเอ่อช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นจากตัวอย่างจริง ๆ ของเราเองที่อาจจะนอกเหนือจากในหนังสือบ้างนะครับ แน่นอนครับว่าเราให้เกียรติแนวคิดต้นฉบับ แล้วก็ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจมาก การไปหาอ่านต้นฉบับเต็มๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เราแนะนำเสมอเลยครับ ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าแนวคิดนี้มันคลิกมากเลยนะ เพราะชีวิตเราอ่ะมันเต็มไปด้วยความตั้งใจดีๆ ที่เอ่อสุดท้ายก็ล้มเหลว เพราะมันดูใหญ่ไปไง การหันมามองที่อะตอมเล็ก ๆ ของพฤติกรรมมันทำให้รู้สึกว่า เออ พอทำได้จริงไง
จริงค่ะ มันเปลี่ยนจุดโฟกัสได้น่าสนใจมากเลย จากความรู้สึกแบบกดดันหรือเป้าหมายมันดูไกลจัง มาสู่สิ่งที่เราแบบควบคุมได้จริง ๆ ในแต่ละวัน ก็คือการลงมือทำเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ยแหละค่ะ มันให้ความรู้สึกถึงความเป็นไปได้ แล้วก็ลดความท้อแท้ลงไปได้เยอะเลย ซึ่งหัวใจสำคัญที่หนังสือเล่มนี้ให้มาก็คือ กรอบความคิด สี่ ข้อง่าย ๆ แต่แบบทรงพลังมากนะคะ
งั้นเรามาเริ่มแกะดูทีละข้อกันเลยดีกว่าครับ กฎข้อแรกที่หนังสือพูดถึงคือให้ชัดเจน make it obvious อ่า พูดง่ายๆก็คือทำยังไงให้สัญญาณหรือตัวกระตุ้นที่จะนำไปสู่นิสัยที่เราอยากจะสร้างเนี่ย มันปรากฏต่อหน้าต่อตาเราบ่อยๆ สังเกตเห็นได้ง่ายที่สุด
ใช่เลยค่ะ ความชัดเจนนี่เป็นเหมือนประตูบานแรกเลย วงจรนิสัยมันเริ่มจากตัวกระตุ้นเนี่ยแหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง หรือแม้แต่ความรู้สึก การออกแบบสภาพแวดล้อมให้มีตัวกระตุ้นที่ถูกต้องชัดเจน มันเหมือนเราติดป้ายบอกทางให้สมองว่าอ่ะถึงเวลาทำสิ่งนี้แล้วนะ แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เรื่องการวางของให้เห็นง่าย ๆ อย่างเดียวนะคะ มันรวมถึงการรับรู้ถึงตัวกระตุ้นที่มีอยู่เดิมด้วย คือบางทีเรามีนิสัยบางอย่างที่ไม่ต้องการ เพราะเราไม่เคยตระหนักเลยว่าอะไรคือตัวกระตุ้นที่แท้จริงของมัน การทำให้ชัดเจนก็เลยอาจจะหมายถึงการสังเกตตัวเองให้มากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ ประเด็นเรื่องการรับรู้ตัวกระตุ้นเดิมนี่น่าสนใจ ไม่ใช่แค่สร้างตัวกระตุ้นใหม่ นึกถึงประสบการณ์ตัวเองเลย คือผมเคยพยายามจะดื่มน้ำให้มากขึ้น แต่ก็ลืมตลอด ก็เลยลองเอากระติกน้ำดีไซน์สวยๆ ที่ชอบมาวางไว้ตรงหน้าบนโต๊ะทำงานเลย อันนี้คือทำให้ชัดเจนแบบ basic basic ตื่นมาเห็นหยิบดื่มง่ายขึ้นจริง
ค่ะค่ะ ชัดเจนมาก
แต่พอมาคิดเรื่องตัวกระตุ้นเดิมๆ ที่เราไม่รู้ตัว อย่างเช่น การหยิบมือถือมาไถเล่นทุกครั้งที่รู้สึกเบื่อหรือว่างๆ เนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างนิสัยที่เกิดขึ้นโดยที่เราอาจไม่เคยสังเกตตัวกระตุ้นมันจริง ๆ ก็คือความรู้สึกเบื่อนั่นเอง การทำให้ชัดเจนในเคสนี้ก็อาจจะหมายถึง การรู้เท่าทันความรู้สึกเบื่อของตัวเอง ก่อนที่จะหยิบมือถือขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นการใช้หลักการข้อนี้ในเชิงลึกขึ้น คือการทำความเข้าใจผังพฤติกรรมของตัวเองก่อน หรืออย่างที่คุณยกตัวอย่างเรื่องวางกระติกน้ำ มันก็คือหลักการ Choice Architecture หรือการออกแบบสถาปัตยกรรมทางเลือก ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆ การจัดสภาพแวดล้อมมันชี้นำการตัดสินใจเราแบบเงียบๆเลยนะคะ การทำให้ตัวเลือกที่ดีมันง่าย แล้วก็ชัดเจนที่สุด ขณะเดียวกันก็ทำให้ตัวเลือกที่ไม่ดีมันยาก หรือมองไม่เห็นมากขึ้น เช่นเอาขนมไปเก็บไว้ในตู้ทึบหลังสุดเลย หรือแม้กระทั่งการลบแอปโซเชียลมีเดียออกจากหน้าจอหลักไปเลย เพื่อลดความชัดเจนของตัวกระตุ้นนั้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันคือการควบคุมสิ่งเร้ารอบตัวเรานี่เอง งั้นขยับไปกฎข้อที่ สอง ทำให้น่าดึงดูด Make it attractive อันนี้คือการทำให้พฤติกรรมที่เราอยากสร้าง มันดูแบบเย้ายวนใจ น่าทำ อยากทำมากขึ้น
ข้อนี้เล่นกับระบบชีวเคมีในสมองเราโดยตรงเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของโดปามีน ซึ่งมักจะหลั่งออกมาเมื่อเราคาดหวังว่าจะได้รับรางวัลหรือความพึงพอใจ การทำให้นิสัยน่าดึงดูด ก็เลยไม่ใช่เรื่องของผลลัพธ์ตอนท้าย แต่คือการสร้างความรู้สึกอยากตั้งแต่ก่อนเริ่มทำเลย มันคือการผูกนิสัยที่เราต้องฝืนทำเข้ากับสิ่งที่เราอยากทำอยู่แล้ว หรือที่ในหนังสือเรียกว่า temptation bundling อะค่ะ แต่ถ้ามองกว้างขึ้น มันคือการปรับทัศนคติที่เรามีต่อนิสัยนั้นด้วยค่ะ
การปรับทัศนคติ อันนี้น่าสนใจ ผมเคยลองใช้วิธี temptation bundling นะ แบบว่าอนุญาตให้ตัวเองดู Netflix รายการโปรดได้ ก็ต่อเมื่อได้ปั่นจักรยานออกกำลังกายบนเครื่องเทรนเนอร์ด้วยเท่านั้น คือเอาสิ่งที่อยากทำมาก ๆ ดู Netflix มาล่อให้ทำสิ่งที่ต้องฝืนทำปั่นจักรยาน
ค่ะค่ะ เป็นเทคนิคที่นิยมใช้กัน
มันก็ได้ผลนะ ระดับหนึ่งแต่บางทีมันก็รู้สึกเหมือนแบบกำลังติดสินบนตัวเองอยู่เหมือนกัน การปรับทัศนคตินี้น่าจะยั่งยืนกว่าไหมครับ
เป็นไปได้ค่ะ การผูกเงื่อนไขแบบนั้นเป็นเทคนิคที่ดีนะคะ ในการเริ่มต้น แต่ถ้าเราสามารถเปลี่ยนมุมมองต่อนิสัยนั้นได้จริง ๆ เนี่ย มันจะทรงพลังกว่ามาก เช่น แทนที่จะมองว่าการออกกำลังกายคือการลงโทษ โอ้ยหรือเรื่องน่าเบื่อที่ต้องทำ ลองเปลี่ยนมุมมองเป็นการดูแลตัวเอง การลงทุนเพื่อสุขภาพในระยะยาว หรือแม้แต่เวลาส่วนตัวที่จะได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ การเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ reframing แบบนี้ อาจทำให้นิสัยนั้นน่าดึงดูดขึ้นจากข้างใน โดยไม่ต้องอาศัยสิ่งล่อใจภายนอกเสมอไปค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย เหมือนเปลี่ยนจากการมองว่าเป็นภาระเคลียกลายเป็นโอกาสแทน ผมเคยลองเปลี่ยนมุมมองเรื่องอ่านหนังสือวิชาการ จากที่คิดว่า โอ๊ยน่าเบื่อจังเป็น เหมือนกำลังไขปริศนา หรือสืบสวนหาความรู้ใหม่ ๆ มันก็ช่วยให้รู้สึกสนุกขึ้นนิดนึงนะ แม้ว่าเนื้อหามันจะยังยากเหมือนเดิมก็ตาม
โหเราะเบาๆ ใช่ค่ะ หรืออีกมิติหนึ่งที่สำคัญมากเลย คือพลังของกลุ่มสังคมหรือ social norms นะคะ มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะทำตามสิ่งที่คนในกลุ่มทำหรือสิ่งที่กลุ่มให้การยอมรับ การเข้าร่วมกลุ่มที่มีนิสัยที่เราอยากมี เช่น ชมรมวิ่ง กลุ่มอ่านหนังสือ หรือแม้แต่กลุ่มเพื่อนร่วมงานที่รักการเรียนรู้ มันทำให้นิสัยเหล่านั้นดูน่าดึงดูดขึ้นโดยอัตโนมัติเลย เพราะมันกลายเป็นเรื่องปกติ หรือสิ่งที่คนเจ๋งๆเขาทำกันในกลุ่มนั้นๆ แรงกดดันทางสังคมในทางบวกนี่แหละค่ะ ที่ช่วยสร้างแรงดึงดูดได้มหาศาลเลย
จริงครับ การมีสังคมมีเพื่อนที่ทำเหมือนกันนี่ช่วยได้เยอะจริง ๆ ทำให้รู้สึกว่า เออ เราไม่ได้ทำอยู่คนเดียว เอาละครับ ไปต่อกันที่กฎข้อที่ สาม ทำให้ง่าย make it easy ข้อนี้ดูเหมือนจะตรงไปตรงมาที่สุดเลย คือลดแรงเสียดทาน ลดขั้นตอนทำให้นิสัยนั้นลงมือทำได้ง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้
ตรงไปตรงมาแต่สำคัญมากค่ะ เพราะมันสอดคล้องกับธรรมชาติของมนุษย์เราเลย ที่มีแนวโน้มจะเลือกทางที่ใช้พลังงานน้อยที่สุด หรือที่เรียกว่ากฎแห่งการใช้ความพยายามน้อยที่สุด law of least effort แค่อุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ ความไม่สะดวกนิดๆ หน่อยๆ ก็อาจทำให้เราล้มเลิกความตั้งใจไปได้ง่าย ๆ เลย การทำให้ง่ายก็เลยเป็นการลดต้นทุนในการเริ่มทำพฤติกรรมนั้นให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ค่ะ
อันนี้เจอประจำเลยครับ <laughs> หัวเราะเบาๆ เรื่องการเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ตั้งแต่คืนก่อน ตื่นมาหยิบใส่ได้เลย เทียบกับต้องไปรื้อหาในตู้ตอนเช้าๆ ที่ยังงัวเงียอยู่ ความง่ายมันต่างกันเยอะมาก แล้วมันก็ส่งผลต่อการตัดสินใจว่าจะออกกำลังกายหรือไม่ มากกว่าที่เราคิดอีกนะครับ
จริงค่ะ
หรืออย่างกฎ สอง นาทีที่หนังสือแนะนำคือย่อส่วนนิสัยให้เหลือแค่ สอง นาทีแรก เช่น แทนที่จะตั้งเป้าอ่านหนังสือ หนึ่ง ชั่วโมง ก็ตั้งแค่เปิดหนังสืออ่าน หนึ่ง หน้าพอ
ค่ะ
หรือนั่งสมาธิ หนึ่ง ชั่วโมง ก็เปลี่ยนเป็นนั่งหลับตา หนึ่ง นาที มันทำให้การเริ่มต้นมันง่ายจนแบบแทบไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำเลย
ตั้มมันจะพาเราไปต่อได้ง่ายขึ้น แต่ในทางกลับกันการทำให้ยากก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการเลิกนิสัยที่เราไม่ต้องการเช่นกันนะคะ เช่น ถ้าอยากลดการดูทีวี ก็อาจจะลองถอดปลั๊กทีวีออกทุกครั้งหลังดูเสร็จ หรือเอาแบตเตอรี่ออกจากรีโมทไปเลย การเพิ่มขั้นตอน เพิ่มความยุ่งยากเหล่านี้เข้าไป มันก็ช่วยลดโอกาสที่เราจะกลับไปทำนิสัยนั้นได้เหมือนกันค่ะ
การทำให้ยากเพื่อเลิกนิสัย เออ น่าสนใจแฮะ ไม่ค่อยได้นึกถึงมุมนี้เท่าไหร่ ปกติจะคิดแต่ว่าจะทำนิสัยดีให้มันง่ายขึ้นยังไง แสดงว่าหลักการเดียวกันเลย แค่ใช้ในทิศทางตรงกันข้าม
ถูกต้องค่ะ มันคือเหรียญสองด้านเลย แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าคิดเกี่ยวกับการทำให้ง่ายนะคะ ก็คือบางครั้งการทำให้มันง่ายเกินไป อาจจะลดทอนคุณค่า หรือความท้าทายที่จำเป็นต่อการเติบโตได้เหมือนกัน อาจจะต้องหาจุดสมดุลระหว่างความง่ายในการเริ่มต้น กับความยากที่มันพอเหมาะพอดี ที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองอยู่ค่ะ
อืม ประเด็นเรื่องจุดสมดุลนี่สำคัญเลยครับ ขอบคุณที่ชี้ให้เห็น มาถึงกฎข้อสุดท้ายข้อที่ สี่ ครับ ทำให้น่าพอใจ Make it satisfying ข้อนี้เน้นที่ผลลัพธ์ คือทำยังไงให้นิสัยนั้นมันให้ความรู้สึกดี หรือความพึงพอใจทันที หลังจากที่ทำเสร็จ
ค่ะคำว่าทันทีนี่คือหัวใจสำคัญของกฎข้อนี้เลยนะคะ เพราะสมองเราถูกออกแบบมาให้เรียนรู้และจดจำพฤติกรรมที่ตามมาด้วยรางวัล หรือความรู้สึกดีๆ ที่เกิดเร็วได้ดีกว่า พฤติกรรมที่ผลลัพธ์ดีๆ มันอยู่ไกลในอนาคต อย่างเช่น ออกกำลังกายวันนี้เพื่อสุขภาพดีในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย มันเป็นเรื่องยากที่สมองจะเชื่อมโยง แล้วก็ให้รางวัลกับพฤติกรรมนั้นในทันที กฎข้อนี้จึงเหมือนการปิดลูปของวงจรนิสัยทำให้สมองรู้สึกว่า อ๋อ ทำแบบนี้แล้วฟินนะ แล้วก็อยากจะกลับมาทำซ้ำอีกค่ะ
ผมชอบใช้แอป Habit Tracker มากเลยครับ
การได้กดติ๊กว่าทำสำเร็จในแต่ละวัน หรือเห็นกราฟความคืบหน้าของตัวเองเนี่ย มันให้ความรู้สึกพอใจเล็ก ๆ ได้ทันทีจริง ๆ นะ แม้ว่าเป้าหมายใหญ่มันจะยังอยู่อีกไกลก็ตาม
ใช่ค่ะ เป็นวิธีที่ดีมากเลย
หรือบางทีหลังทำงานที่ต้องใช้สมาธิมากๆเสร็จ ผมจะให้รางวัลตัวเองด้วยการพักฟังเพลงโปรดสัก ห้า นาทีอ่ะ มันเป็นความสุขเล็ก ๆ ที่จับต้องได้ทันที มันช่วยให้รู้สึกว่า เออ ความพยายามที่เราลงไปมันไม่ได้สูญเปล่านะ
การใช้ proxy trolling หรือการให้รางวัลเล็ก ๆ น้อย ๆ ทันที เป็นเทคนิคที่ทรงพลังมากในการหลอกสมองให้รู้สึกดีกับนิสัยที่ผลลัพธ์ระยะยาวมันยังมาไม่ถึงนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มคือประเภทของความพึงพอใจ มันมีทั้งที่มาจากภายนอก extrinsic เช่นคำชม รางวัล การได้พักผ่อนดูซีรีส์ กับความพึงพอใจจากภายใน intrinsic เช่น ความรู้สึกภูมิใจ ความรู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้น หรือแค่ความสุขที่ได้ทำสิ่งนั้นเอง ในระยะยาวแล้ว การสร้างความพึงพอใจจากภายใน มักจะยั่งยืนกว่าค่ะ
แล้วเราจะสร้างความพึงพอใจจากภายในได้ยังไงครับ โดยเฉพาะกับนิสัยที่แบบช่วงแรก ๆ มันอาจจะยังไม่เห็นผล หรือยังไม่รู้สึกสนุกเท่าไหร่
ที่กระบวนการแล้วก็ความก้าวหน้าเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ แทนที่จะมองแค่ผลลัพธ์ปลายทางอย่างเดียว ให้ชื่นชมตัวเองที่ได้ลงมือทำตามแผนในวันนั้นๆ การรับรู้ถึงความสม่ำเสมอของตัวเอง หรือการที่เรา showing up เนี่ยก็สร้างความภูมิใจได้แล้วนะคะ หรือการสังเกตเห็นพัฒนาการเล็กๆ น้อยๆ เช่น วิ่งได้ไกลขึ้นนิดหน่อย อ่านหนังสือได้เร็วขึ้นเล็กน้อย การจดบันทึกความก้าวหน้าเหล่านี้ก็ช่วยให้เห็นคุณค่า และความพึงพอใจในสิ่งที่ทำได้ชัดเจนขึ้น แม้รางวัลใหญ่จะยังมาไม่ถึงก็ตาม และเมื่อทำไปนานพอ ความรู้สึกดีๆ จากการได้ทำสิ่งนั้นเอง หรือ intrinsic satisfaction มันจะค่อยๆ เกิดขึ้นมาแทนที่รางวัลภายนอกได้ค่ะ
อ๋อ กระจ่างเลยครับ คือเปลี่ยนจากการรอรางวัลใหญ่ มาเป็นการซึมซับความสำเร็จเล็ก ๆ ตลอดเส้นทางนี้เอง สรุปแล้วกฎทั้ง สี่ ข้อนี้ ทำให้ชัดเจน ทำให้น่าดึงดูด ทำให้ง่าย และทำให้น่าพอใจ มันเหมือนฟันเฟือง สี่ ตัวที่ทำงานประสานกันเลยนะครับ เพื่อขับเคลื่อนการสร้างหรือการเลิกนิสัยของเรา การปรับปรุงเล็ก ๆ ในแต่ละส่วน มันก็จะส่งผลต่อทั้งระบบเลย
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างระบบนิเวศที่เอื้อต่อพฤติกรรมที่เราต้องการ มากกว่าการมุ่งมั่นตั้งใจด้วยพลังใจหรือ will power อย่างเดียว ซึ่งมักจะไม่ยั่งยืน หนังสือเล่มนี้เขาเน้นย้ำเลยว่า เราไม่ได้ขึ้นไปสู่ระดับของเป้าหมาย แต่เราตกลงมาสู่ระดับของระบบที่เราสร้างไว้ต่างหาก การมีระบบที่ดีจึงสำคัญกว่าการมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เสียอีกค่ะ
โอ้โห เป็นข้อสรุปที่คมคายมากครับ เราตกลงมาสู่ระดับของระบบที่เราสร้างไว้ ก่อนจะไปถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ต้องขอชื่นชม แล้วก็ให้เครดิตกับหนังสือ Atomic Habits โดย James Clear อีกครั้งนะครับว่าเป็นแหล่งข้อมูลตั้งต้นที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ แล้วก็จุดประกายการพูดคุยของเราในวันนี้ได้ดีมากๆ แนวคิดและหลักการที่เรานำมาวิเคราะห์แลกเปลี่ยนมุมมองกัน ก็มีพื้นฐานมาจากหนังสือเล่มนี้เป็นสำคัญเลยครับ
แน่นอนค่ะ และต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่า สิ่งที่เราคุยกันวันนี้เป็นเพียงการรีวิว วิเคราะห์ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในมุมมองของเราเท่านั้น ซึ่งก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเนื้อหาทั้งหมด หากผู้ฟังท่านใดรู้สึกว่าแนวคิดนี้น่าสนใจมากๆ และอยากเข้าใจเทคนิค ตัวอย่าง กรณีศึกษา หรือรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่านี้ การลงทุนหาหนังสือ Atomic Habits ฉบับเต็มมาอ่านด้วยตัวเองจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง และจะได้รับความเข้าใจที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดค่ะ การสนับสนุนผลงานต้นฉบับก็เป็นการให้เกียรติผู้เขียน แล้วก็องค์ความรู้ที่ดีที่สุดด้วยค่ะ
เอาล่ะครับมาถึงช่วงสุดท้ายของการพูดคุยกันในวันนี้ สรุปแก่นสำคัญที่เราได้วิเคราะห์กันไปก็คือ พลังอันน่าทึ่งของการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่ทำอย่างสม่ำเสมอ หรือ Atomic Habits ซึ่งมันขับเคลื่อนด้วยกฎ สี่ ข้อคือทำให้ชัดเจนทำให้น่าดึงดูดทำให้ง่าย และทำให้น่าพอใจ โดยทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนกระบวนทัศน์จากการไล่ล่าเป้าหมายปลายทางมาสู่การใส่ใจสร้างระบบการใช้ชีวิตที่ดีในแต่ละวันแทน
และเพื่อเป็นการต่อยอดความคิดจากสิ่งที่เราคุยกันไปนะคะ ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ให้ลองนำกลับไปพิจารณาในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ ถ้าลองมองไปที่นิสัยเล็กๆ ที่เราอยากสร้าง หรืออยากเลิก ลองใช้กฎ สี่ ข้อนี้เป็นเหมือนแว่นขยายส่องดูสิคะว่า เราจะปรับเปลี่ยนระบบรอบๆ ตัวนิสัยนั้นได้อย่างไรบ้าง มีอะไรที่เราสามารถทำให้ชัดเจนขึ้น ดึงดูดขึ้น ง่ายขึ้น หรือน่าพอใจขึ้นได้อีกบ้าง แม้จะเป็นเพียงการปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม หรืออาจจะลองพลิกมุมมองดูว่า มีระบบอะไรในสังคม การตลาดหรือสิ่งแวดล้อมรอบ ๆ ตัวเรา ที่กำลังใช้กฎเหล่านี้อย่างชาญฉลาดเพื่อออกแบบพฤติกรรมของเราอยู่ โดยที่เราอาจไม่เคยสังเกตหรือรู้ตัวมาก่อนเลย หรือไม่คะ
เป็นคำถามที่กระตุ้นให้เราตื่นตัวแล้วก็ช่างสังเกตกับชีวิตประจำวันมากขึ้นจริง ๆ ครับ ทั้งการออกแบบชีวิตตัวเองแล้วก็การเท่าทันอิทธิพลรอบข้าง หวังว่าการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้จะมอบมุมมองที่เป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับการเดินทางเพื่อพัฒนาตนเองผ่านการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เหล่านี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ